นะครับ เราได้รับแจ้งจากด็อกเตอร์มาว่าให้ไปที่ ถนนที่ร้อยสิบห้า ในครั้งนี้ เพราะผมเองก็ไม่รู้ว่าร้อยสิบห้ามันอยู่ที่ไหน ต้องมาทางนี้เอา อ่ะเจอเจอใกล้ๆเลย เอาไปทางไหนวะ ไปไหนเนาะ แสงวูบวาบวูบวาบแสบตาเหมือนกันนะฮะ ความจริงเทพปรากฏนี่โปเกมอนน่าจะหายไปก็ดีนะครับ นี่เปล่าวะ ไม่ใช่ เดี๋ยวทำการ พอสก่อนล่ะ โอเคนะครับผมก็ทำการมั่วๆดูนะฮะ แล้วเห็นได้ชัดว่าตรงนี้มีซอกหินให้ผ่านไปผมก็เลยลองดู อืมก็ไม่ค่อยอยากปะทะด้วยดิ อะไรวะ เฮ้ยจะ มีค่าเท่ากันก็คือตาย จะเลี่ยงการปะทะให้มากที่สุด โอ้โห อะไรนะวะ อันนี้หรือเปล่า มีทางเดียวครับโอ้โหชัดเจนแจ่มแจ้งฮะ ลาวาโอ้โหอย่างนี้ใช่เลยครับเป๊ปซี่ใช่เลยฮะ โอ้โหชัดเจนแจ่มแจ้งเลยฮะ โอเคขอคัดเข้าโหมดต่อสู้ เข้าสู่โหมดต่อสู้นะครับ ตายห่ากันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวเราใช้ลาคูซ่าครับ อืม ปุ๊บ ไอ มึงเล่นสไตล์เลยอย่างนี้กูจับยังไงอะ ไปเรื่อยนะครับ ค่อยๆนะครับ เราไม่อยากให้สูญเสียโปเกมอน ตัวนี้มากเท่าไหร่พี่อย่าเพิ่งฟื้นดิ <laughs> จุ๊บ เรียบร้อย ฟัก มึงก็เอาเถอะแค่ครั้งเดียวพอแล้ว โอ้โอ้ ชิบหายกดผิด นะครับแค่นี้น่าจะพอนะฮะโอเคเข้าสู่การจับครับ โหแทบไม่มีโอกาสกันเลยทีเดียว เฮีย ไม่จับง่ายพอๆกับเลจิอาร์เลยเนี่ยอะไรกัน จบไปกับการจับ กาดอนนะครับ เออเราไม่ตั้งชื่อครับอ่ะอ่ะตั้งก็ได้ดอนคุง เออกดผิด จีป่ะวะเออ ดอนคุงนะครับ โอเคนะครับจบไปการ จับโปเกมอน นะครับ Catch the Pokemon Groudon นะสัตว์ในตำนานนะครับ โอ้โหจบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ